แนนน้องสาวหนิงปณิตาโพสต์เดือดพี่สาวแอดมิดโรงพยาบาลลั่นพี่ฆ่าใครอย่าแตะ เรียกว่าทำเอาชาวเน็ตตอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อน้องสาวหนิงปณิตาอย่างเนนชุมพิชา ได้ออกมาโพสต์ภาพหนิงนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับข้อความเล่าว่าที่จริงวันนี้เศษ สิบสามส่วนสิบสอง ช่วงเย็นนัดทานข้าวกับเพื่อนเลยเห็นว่าพรุ่งนี้วันเกิดนางเลยคิดว่าถือโอกาสจัดเซอร์ไพรส์ วันเกิดให้หมวยไปด้วยซะเลยแอดนิ่งพานีต้าแต่สุดท้ายมาลงเอยที่แอดมิดเพราะ คนเห็นแก่ตัวหนึ่งคนที่สร้างหนี้สร้างเรื่องราวไว้ไม่จบสิ้น และไม่มีรับผิดชอบใดๆจนต้องมาปวดหัวถึงนางหมวย จึงทำให้วันนี้ต้องแคนทุกอย่างเลยทั้งร้านอาหารต้องขอโทษ และขอบคุณพี่จูปุ๋งพี่น้องที่เอแอดจูบูดีทีนุนแอดโอเมียมแอดนองัดที่เตรียมเรื่องอาหาร เครื่องดื่มใดๆไว้แล้วต้องมาแคนทุกอย่างในช่วงเวลาสุดท้ายณร้านแอดโคเบกแอนด์กริล ต้องขอโทษมากๆขอบคุณเพื่อนชายป๊อปแอดชัยอนันต์แอด วาย พี แอดป๊อปค่ำกัสเซมที่เตรียมจัดดอกไม้สุดอลัง แต่สุดท้ายต้องรวบมาส่งโรงพยาบาลแทนอลังไปไหมขอบคุณแม่อ้ำที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสุดท้ายเจอเซอร์ ไพรส์กลับแอดเอาแพตราป้าพี่น้องนี่แอดน้องนี่สำหรับเค้กมาที่ส่งโรงพยาบาลและแอดว่านปวาริซา กับความน่ารักให้พวกพี่เสมอกับดอกไม้สุดอลังใดทุกงาน แอดดีเจมาทูมที่เป็นห่วงเป็นใยพี่หนิงมาเสมอแอดฮัตสวีปี้ลูกสุดรักของพี่หนิงที่รักและเป็นห่วงพี่หนิงมาโดยตลอดเพิ่งบินกลับจากอังกฤษเมื่อช่วงเย นกก็รีบพุ่งมาหาแม่และขอบคุณเพื่อนๆพี่พี่น้องๆที่เตรียมตัวมาร่วมงานเย็นนี้ ที่ให้ความรักหนิงมาโดยตลอดแค่ส่งหาว่าอยากเซอร์ไพรส์ให้หนิงหน่อยอยากให้นาง happy เพราะว่าปีนี้จะไม่ จัดงานลี้นงเพราะนางจะอยู่ลูกยายนิรินตัวแสบและทุกคนพร้อมเคลียร์และพูดเหมือนกันไปพร้อม และมาร่วมงานเย็นนี้แน่นอนและพี่ๆบางส่วนก็เคลียร์ไม่ได้จริงก็ส่งของขวัญมาไม่ว่าเป็นพี่ส้ม พี่ขวัญพี่เป็กกี้หนูแดงฮาน่าพี่แหนพี่อ้อตั้มเบนตกหล่นไปบ้างต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หายไวๆนะจ้าหมวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่ข้าใครอย่าแตะ